ทีละก้าวกับพระเยซู สิบสอง กรกฎาคม ลูกรัก ยามใดที่ลูกรู้สึกว่า ลูกอยู่ห่างไกลจากเรา ยามนั้นจงเอ่ยชื่อเราเบาๆ ด้วยความไว้ใจที่เปี่ยมด้วยความรัก คำภาวนาสั้นๆง่ายๆนี้ สามารถเรียกความรู้สึกตัวของลูก ให้กลับมารับรู้ถึงการประทับอยู่ของเรา ในโลกนี้ นามของเรามันถูกใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม มนุษย์ใช้นามของเราเพื่อสาปแช่ง คำพูดที่คุกคามเหล่านี้ ดังไปตลอดเส้นทางสู่สวรรค์ คำพูดทุกคำได้ยินชัดเจนและถูกบันทึกไว้ แต่เมื่อลูกเอ่ยชื่อเราเบาๆ ด้วยความไว้ใจ หูที่ปวดร้าวของเราก็ได้รับความบรรเทา คำสาปแช่งที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นของมนุษย์ ไม่สามารถต่อสู้กับเสียง เยซู ที่เปล่งออกมาจากลูกๆของเรา ด้วยความวางใจ ฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามของเรา จะอวยพรลูก และถวายเกียรติแด่เรา เกินกว่าที่ลูกจะเข้าใจได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสวรรค์ โปรดทรงช่วยให้ลูกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ตามแนวทางที่พระองค์ทรงวางไว้สำหรับลูก โปรดทรงช่วยให้ลูกกระทำตามหน้าที่ในชีวิตของลูกอย่างครบสมบูรณ์ เพื่อลูกจะได้บรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะสมสำหรับลูกด้วยเทอญข้าแต่พระจิตเจ้า พระผู้เป็นที่รักแห่งวิญญาณ ลูกขอกราบนมัสการพระองค์ โปรดส่องสว่าง นำทาง เป็นพลัง และความบรรเทาของลูก โปรดตรัส และรับสั่งสิ่งที่ลูกต้องทำ ลูกสัญญาจะปฏิบัติตามพระประสงค์ทุกประการ และยินดีรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดแก่ลูก ขอเพียงให้ลูกทราบพระประสงค์เท่านั้น อาเมน
เยซูนามนี้มอบให้รอนัก จับจิตรักจุงใจให้หันสา น้ำบึงถึงหวานจำธรรมดา ไม่หวานวาระ องค์พระทรงทัน เสียงดนตรีปีโซลา โอบู ถ้าฟัง ดูรักกายไม่คมสัน อันว่าเนืนมื่นแสนไม่แม่นกัน นึกนางจอมสา วันพลันชื่นใจ โอพระร่มโพธิ์ทองของคนบาป สารภาพขอโทษพระโปรดภัย การุณาผู้ภักดีทุกที่ไป โอพระทัย ม เลิศชื่นสำราญ